มึงออกนอกวัดทำไมฮะ
ดีมันไว้
ไหน
มึงขุดอุโมงค์ทำไม
เขาล้อม
หายไปอีกแล้วมึงเนี่ย
มึงออกนอกวัดทำไม
เขาล้อมไหม
ไอ้บอกเดินไม่ได้ไง
เขาลวง
นี่เหรอวะ สายเลือดของไอ้โลกตะลาย
ไปเรื่อย
โถ่เอ้ย ฝีมือของมีแค่นี้เหรอวะ ไม่ผิดอะไรเลยกับพวกทหารชั้นต่ำปลายแถว <laughs> นี่ เสืออย่างกูเนี่ยมันยังไม่ทิ้งลาย เสือก็ต้องเป็นเสืออยู่มันยังค่ำ
ช่วยกูด้วย
ลูกหมาอย่างมึงเนี่ยอย่ามาเสอะ เด็กอย่างมึงเนี่ยนะไม่มีสัมมาคารวะ มึงฟังไว้นะ
มึงฆ่ากูเลยสิวะ
เฮ้ย ฆ่ามึงตอนนี้มึงก็ตายเปล่า กูยังไม่ฆ่ามึง จะขอทำบุญถือว่าปล่อยลูกหมาสักตัว
เฮ้ย
ให้ได้เห่าได้หอนต่อไป
ปากดี
แต่เด็กป่าไม่สิ้นกันนุ่มอย่างมึงเนี่ยต้องได้รับการสั่งสอนเสียบ้างไอ้ข้าชั่ว เฮ้ย
อย่าเดินมาดู
มึงจำไว้นะ ไอ้คนที่ชั่วๆเนี่ยถูกตบหน้าในมือซ้าย มันหมายถึงอะไร ถ้ามึงคิดได้ กูจะรอมึงแล้วตามมาแก้แค้นกูนะเว้ยไอ้ลูกหมา เฮ้ย
รับผิดโทษ
คนถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายมันคืออะไรวะ
ลองนั่งลงสิกูจะลองเล่นใหม่ดู
อ๋อจำลองภาพเมื่อกี้
เออ
ได้เดี๋ยวกูเป็นพระเอก
เฮ้ย ไอเด็กอย่างมึงอะ แล้วถูกสั่งสอนซะมั้ง
อย่าทำข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าเจ็บ
แล้วมึงรู้ไหม
โอ้ย
คนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายน่ะมันหมายถึงอะไร
ไอคนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายมึงรู้ว่ามือซ้ายเขาเอาไว้ล้างตูดไอ้โง่
ตบหน้า ตบ
บ้าพลัง
เปลี่ยนสีใช่ไหม มึงไม่เคยช่วยอะไรเลย
ช่วยไม่ได้อะมัน
เจ็บใจนะ ไอ้ดามินทร มันเขียดย้ามกู กูไม่เชื่อ ว่ากูจะจับตัวมันไม่ได้
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เล่ห์เอาด้วยกล ไม่ได้มนต์เอาด้วยคาถากูจะตามมันไป ตามไปจนกว่ากูจะจับตัวมันได้
ไปก็จับไม่ได้บาบามันเก่ง
หุบปากแล้วตามมา
โธ่ ไป